ต่อจากคลิปเดิมนะครับ นี่เราก็ทำการเปลี่ยน opto 2ตัวนี้แล้วนะครับ ประกอบแผงเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบแผงเข้าไปแล้ว ครับ นี้ เราก็จะมาการทดลองกันนะครับ ลองกดสั่งงานดีครับ เปิดติด ปึ๊บ ทีนี้ ดูซิว่ามันจะทำงานไหม ปึ๊บปั๊บมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ control ทำงาน มีเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอเค เรียบร้อยครับ เครื่องทำงาน จากเครื่อง control ติดนะครับแต่สั่งงานอะไรไม่ได้เลยนะครับเปลี่ยน opto ไป2ตัว ถือว่าผ่านครับวันนี้ แจมครับ มาซ่อมกันได้นะครับ ร้านหลิวอิเล็กทรอนิกส์ อยู่ที่ตลาดม่วงขาวนะครับ ปรึกษากันได้นะครับของเสียของ ไม่ดีครับซ่อมให้ดีครับ นี่ครับ ครับแค่นี้นะครับจบคลิปหน้าเดี๋ยวต่อกันใหม่